ว่าใส่นมไม่ใช่อะไรล่ะ
นั่นดิ อืมเป็นโค้ง ซุ้มเนื้อจะเป็นสายใดครับ เพชรอุดรเนื้ออะไรบ่ครับ
นี่สายเพศดอนมัน
อ๋อคนนี้เจ้าเนื้อ คนหนึ่งผมไปว่างานนครสวรรค์มา มีตัวหนึ่ง สูงสูงของว่างามครับ โตนี่ยาวอาดลาดเลย
สร้าง
หัวสั้นๆครับ เป็นบ่ทรงแบบนี้ครับบ่ทรงแบบเขาบอกท้องใบแบบหยัง เป็นกล้วยยาวๆเลยครับโตยาวคือจังหมูเลยครับ
เพื่อใส่
กล้วยอุทัยครับ แต่ว่าสูง สูงนี่ผมว่ามันท่วมผมไปแล้วจืดเบื้องขึ้นแล้วครับ มันหั้งบ่งาม
สร้างมันใหญ่สูง170
สร้างอุดรนี่บ่ครับ ตะกี้มันอยู่หนองบัวบ่ครับอ๋อครับแม่นๆแต่เพิ่นบ่ได้เอาไปครับมื้อนั้น ไปตั้งแต่ทีมงานเพิ่น
โอ้มันมีคนน้อยตัวนึงไป
แต่ ครับ เห็นเจ้าของเห็น ผู้กองเป็กบ่เจ้าของเพิ่นนะครับ เห็นเพิ่นไปอยู่ ไปทางนั้นได้บ่ นี่น้ำเสียใจ
Well, you done done me and you bet I felt it. I tried to beat you, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. Now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my best. This and nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some or learn some, but I won't hesitate
ดีต้องเสียใจ
no more. No.